สวัสดีครับท่านผู้ชม รายการวันนี้ ยังไงต้องดูให้จบนะครับเพราะว่าเด็ดจริงๆที่ว่าเด็ดเพราะว่าผมทราบดีว่าท่านผู้ชมเนี่ยต่างคนต่างวัยต่างเจนเพราะฉะนั้นแนวความคิดวันนี้หลากหลายจริงๆนะครับเรามาพบกัน3คนนะครับสวัสดีท่านผู้ชมก่อนทั้ง3คนพร้อมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ
นี่เนะ นี่หญิงโน่นปอ เราต่างคนต่างสถานะต่างวัยก็ไม่เท่าไหร่แต่ต่างเรื่องของแต่งงานแล้วหรือยังไม่แต่งงานนะครับ คนนี้
แต่งงานแล้วค่ะ
แต่งงานแล้วมีลูกแล้ว1คน
มีลูกแล้วหนึ่งคนค่ะ
ไม่ถามอายุก็รู้นะ
ค่ะดูอย่างหน้าตา
ยังสาวอยู่ดูหน้าตาก็ยังสาวอยู่หญิงนี่ยังโสด
ค่ะ
ยังโสดค่ะยังไม่ได้
โสดสนิทไหม
อ๋อสนิทแน่นอนค่ะ
จริงเหรอ
จริงสิคะท่าน
ไม่เคยถูกใครแตะเนื้อต้องตัวเลย
อันนี้ก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่ค่ะ
เราไปแตะเนื้อต้องตัวคนอื่นเขาป่ะ
อาจจะมีบ้างโดยไม่รู้ตัวค่ะ
ไม่รู้ตัว
ค่ะ
ปอ
มีแฟนแล้วค่ะ
เฮ้ยแต่ก็ยังไม่แต่งงานใช่ไหม
ยังค่ะ
เด็กสุดเลยในที่นี้เด็กสุดชีวิตความเป็นอยู่เนี่ยมันต่างกันแน่นอน ท่านนี้อยากจะถามปอ
ค่ะ
อยากถามเรื่องอะไรถามกันเลยมองหน้ากันเลยทางโน้น
อืม ตอนนี้น้องปอมีแฟนแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วอยู่กับแฟนตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
เราใช้ชีวิตกันแบบเพื่อนมากกว่า มีอะไรเราคุยกัน เราเคลียร์กันได้ทุกเรื่องค่ะ
ลองถามหญิงดิ
อันนี้แน่นอนค่ะ
จะตรงใจผมไหม
ค่ะแน่นอนค่ะว่าโสดอยู่แต่ต้องถามว่า ตอนนี้ทำไมถึงยังไม่คิดที่จะมีใครสักคนเข้ามาในชีวิตคะ
ก็ถ้าเกิดความคิดส่วนตัวนะคะอาจจะเป็นนิสัย
ก็ต้องส่วนตัวแน่เขาถามคุณน่ะ
<laughs> ก็ส่วนตัวเดี๋ยวจะเป็นส่วนรวมเกินไปค่ะก็ชอบที่จะอยู่คนเดียวค่ะแล้วก็คิดแล้วก็วิเคราะห์แล้วว่า ด้วย nature ของตัวเองเนี่ยการอยู่คนเดียวน่าจะตอบโจทย์การใช้ชีวิตมากกว่าแล้วว่าชีวิตส่วนใหญ่ในชีวิตประจำวันทุกวันนี้ส่วนใหญ่ก็มีแต่งานค่ะแล้วก็ครอบครัวเป็นหลักเพราะฉะนั้นสองส่วนนี้ก็ใช้ชีวิต
ให้ครอบครัวนี้คือไงพ่อ
ใช่ค่ะครอบครัวคือคุณพ่อคุณแม่นะคะเดี๋ยวจะเข้าใจผิดอ้าวค่ะค่ะก็เพราะฉะนั้นเมื่อเวลาเนี่ยที่มีอยู่เนี่ยส่วนใหญ่ก็ทุ่มกับสองเรื่องนี้เพราะฉะนั้นก็คิดว่าการใช้ชีวิตอยู่คนเดียวก็น่าจะตอบโจทย์
เนี่ย อย่าทำให้ผมผิดหวัง เนะ
ค่ะ
คำถามที่คุณถามเขาอ่ะคุณลองถามตัวเองแล้วก็บอกกับท่านผู้ชมสิ
ก็สำหรับตัวนี้นะคะก็คือมองว่าการใช้ชีวิตคู่อะค่ะมันไม่ได้เป็นในเรื่องของความรักที่เป็นความรักที่สวยงามเสมอไปการใช้ชีวิตคู่คือการที่เรามีเพื่อน
ระหว่างความรัก แน่นอนมันต้องมี SEX SEX กับความรักอะไรมาก่อนกัน
ความรักค่ะอาจารย์ ถ้าในสำหรับมุมหนูนะ
ก็
ใช่
แต่ถ้าคนที่โดนข่มขืนนี่คือ SEX มาก่อนความรักหรือเปล่าหรือไม่ความรักไม่เกิดเลย
ความรักไม่เกิด
เพราะอะไร
มันเป็นเรื่องของความต้องการในเรื่องของจิตใจ มากกว่าค่ะ
ปอถ้าไม่รักเนี่ยพร้อมที่จะมี SEX ไหม
ไม่ค่ะ เพราะว่าเราก็จะไม่รู้สึกอะไรกับคนนั้นเลย
แต่ถ้ารักล่ะ
ถ้ารักเราก็
พร้อมไหม
ถ้ารักก็คือพอค่ะ
พร้อมที่จะมี SEX ได้ หญิงเนี่ยจะพูดว่าไม่มีความรักหรือเคยอกหักมาไหมหรือว่าเคยรักใครแล้วเขาไม่รัก
ค่ะ
หรือเราไม่อยากรักเลยไอ้จริงๆมันคืออะไร
น่าจะเป็นประเด็นสุดท้ายค่ะ ไม่อยากรักเลยค่ะ
อะไร ทำไมโก้หัก
กลัวทำให้คนที่เรารักค่ะเขาผิดหวังค่ะด้วยความรู้สึกของตัวเองเนี่ยก็อย่างที่บอกตั้งแต่เมื่อสักครู่เนี้ยค่ะว่าเป็นคนที่ชอบอยู่กับตัวเองชอบอยู่คนเดียวเพราะฉะนั้นเมื่อวิเคราะห์ตัวเองแล้วคิดว่าอยู่คนเดียวก็น่าจะตอบโจทย์ก็เลย
เพราะฉะนั้น
ค่ะ
เราสองคนเนี่ย อาจจะมีทั้งแฟนมีคนรักอะไรก็แล้วแต่เขาไม่มีเลยนะเขาใช้ข้อสามเลย ระหว่าง SEX กับความรัก ในทัศนะของหญิงเนี่ย คืออะไร
SEX น่าจะเป็นความต้องการนะคะในเรื่องของทางร่างกาย แต่ความรักเนี่ยน่าจะเป็นลักษณะความต้องการด้านจิตใจค่ะซึ่งความรักเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่เหมือนแบบทำให้จิตใจเรามีชีวิตชีวามีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือ SEX หรือความรัก
นี่คือ ความรักค่ะค่ะ
ความรัก SEX ไม่มีความสุขเหรอ
ก็อาจจะมีความสุขแต่เชิงร่างกายอาจจะมีจิตใจมาปนแต่ก็อาจจะตอบได้ยากค่ะเนื่องจากว่ายังไม่เคยมี SEX ก็เลยอาจจะไม่สามารถที่จะให้นิยามสองคำนี้อย่างชัดเจนเท่ากับคนที่มีประสบการณ์แล้วค่ะ
เคยฝันว่ามี SEX ไหม
ไม่เคยค่ะ
ฝันก็ไม่เคย
ใช่ค่ะไม่ขอ
ให้เกิดมาได้ไงนะ
ก็อาจจะเป็นเพราะไม่ได้หมกมุ่นมั้งคะไม่ได้ชอบอะไรเรื่องแบบนี้ค่ะ
เฮ้ยมันก็ไม่ใช่หมกมุ่นบางทีร่างกายมันก็พาไปเน็กเคยฝันเรื่อง
ค่ะ
SEX บ้างไหม
ไม่เคยค่ะอาจารย์
จริงเหรอ
จริงค่ะไม่เคยค่ะ
ไม่ใช่ว่าไม่หมกมุ่นไม่หมกมุ่นนะไม่เคยเลย มีแต่เรื่องจริงไม่มีเรื่องฝัน
ไม่เคยค่ะ ใช่ค่ะมีแต่เรื่องจริงไม่มีเรื่องฝันถ้าจะเคยที่ว่าฝันว่าใกล้ชิดกับผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีบ้างค่ะแต่ไม่ถึงขนาดว่ามี SEX
อือฮึ
ค่ะ
ปอต้องฝันแน่แหละเห็นหน้าอย่างเงี้ย
เราก็ไม่เคยค่ะ
เหรอมีแต่เรื่องจริง
ค่ะ
เมื่อก่อนนี้เขาบอกว่าการรักนวลสงวนตัวแล้วก็คล้ายๆบอกเฮ้ยฉันจะไม่เสียตัวก่อนแต่งมันอาจจะมีมานานนมพอสมควร
ค่ะ
แต่ตอนนี้คำพวกเนี้ยมันทำไมจึงหายไปปอ
เพราะว่าการมี SEX ก็คือการเรียนรู้ด้วยกันอย่างหนึ่ง ถ้าสมมติว่าเราไปด้วยกันไม่ได้ แล้วมันก็จะมีจุดเนี้ยบกพร่องอยู่ แล้วมันก็ทำให้เราไม่มีความสุขแล้วก็ต้องหยุด
ไป บายบาย
ใช่ ถึงแม้ว่าเรื่องอื่นจะทำให้เรามีความสุข แต่ถ้าเรื่องนี้มันด้อยมาจุดหนึ่ง มันก็อาจจะทำให้ไม่มีความสุขก็ได้
SEX ด้อยยังไงจึงจะไม่มีความสุข
ความต้องการอาจจะไม่เท่ากันค่ะ
จำเป็นไหมว่า ผู้หญิงเนี่ยความต้องการน้อยกว่าผู้ชาย
เพราะว่ากันแล้วแต่คนค่ะ
อย่างปอล่ะกับแฟนเนี่ยใครความต้องการมากกว่ากัน
จะเป็นแฟนมากกว่า
แฟนมากกว่านะก็จะไม่ถามลึกกว่านั้นนะเดี๋ยวมันจะเรท X ไปเนะนี่เชื่อแน่ว่าก่อนแต่งงานเนี่ยคงจะมีแฟนมาก่อนแล้ว
เคยมีค่ะ แต่ว่าเป็นความรักแบบ puppy love เด็ก
แล้วเรื่องของการเสียตัวนี่คำนึงถึงมากไหมตอนนั้น
ๆไม่ คำนึงมากค่ะเพราะด้วยในเรื่องของที่บ้านด้วยค่ะค่อนข้างที่จะเป็นระบบเหมือนข้าราชการด้วยอะค่ะ ก็จะค่อนข้างซีเรียสในเรื่องนี้
ที่บ้านเนี่ยซีเรียสไหมเรื่องของการที่เอ้ยลูกต้องรักษาเนื้อรักษาตัวแต่งงานก่อนค่อยมี SEX หรืออะไรต่างๆเนี่ยซีเรียสขนาดนั้นไหม
คิดว่าไม่ค่ะเพราะว่าเราทำให้เขาเห็นเราก็ให้เขาเชื่อใจเราว่าเราจะไม่ทำผิดพลาด
ไม่ท้องงั้นเหรอ
ให้เขารู้ว่าเรารู้จักป้องกันตัวเอง
อันนี้ตรงกับการโฆษณาปัจจุบันนี้เลยนะ ปัจจุบันนี้ก็โฆษณากันโจ๋งครึ่มเลยอาจารย์หญิง
ค่ะ
รับได้ไหมกรณีอย่างเงี้ย
รับได้ค่ะ เพราะว่าด้วยโลกทุกวันเนี่ยก็เปลี่ยนแปลงไปนะคะ ค่านิยมหรือความคิดคนก็เปลี่ยนไปเช่นกัน เพราะฉะนั้นก็เลยมองว่าถ้าเขาจะมี SEX ก่อนแต่งหรือแต่งก่อนแล้วมี ถ้าเขารู้จักยับยั้งชั่งใจ รู้จักในการวางแผน รู้จักในการที่จะระมัดระวังหรือป้องกันไว้ก่อนเนี่ยค่ะ ก็เป็นเรื่องที่ปัจจุบันเนี้ยสังคมก็ให้เปิดเสรีมากยิ่งขึ้นค่ะ อันนี้ก็ถือว่ารับได้ค่ะ
แต่ถ้าอย่าง หญิงนี่ก็แน่นอนอ่ะไงๆต้องรักนวลสงวนตัวไว้รอวันแต่งงานอย่างเดียวใช่ไหม่
ใช ใช่ค่ะ
เพราะอะไรอ่ะ
ก็เพราะว่าความเชื่อหรือความรู้สึกของเราเดิมๆอะค่ะยังรู้สึกว่าควรจะเป็นอย่างนั้นอยู่
ควรจะเป็น
ใช่ค่ะควรจะเป็นแบบนั้นอยู่
แต่ถ้าหลวมตัวไปเลยเนี่ยจะเสียใจมากไหม
ก็คิดว่ามากนะคะโดยส่วนตัวของตัวเองแล้วค่ะแต่สำหรับปัจจุบันนี้ถึงแม้ว่าคนที่เขาจะอยู่ก่อนแต่งเราก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันไม่ดีนะคะ
เหรอ
แต่ถ้าเกิดว่ามุมมองตัวเองค่ะคิดว่าอาจจะต้องรอวันแต่งก่อนนะคะแต่ถามว่าจะมีไหมนี้ก็ต้องอีกเรื่องนะคะ
โบราณไหมปอ
มันก็เป็นค่านิยมสมัยก่อนนะคะ ไม่ได้มอง
ดึกดำบรรพ์เลยยังไม่ถึงดึกดำบรรพ์นะ
ไม่ได้มองว่าหัวโบราณหรือว่าเป็นยังไง มันก็แล้วแต่การเปลี่ยนแปลงอะค่ะ
ไอ้การเปลี่ยนแปลงอย่างเนี้ยเชื่อแน่ว่าตอนปอเรียนนะเพื่อนในห้องที่เป็นผู้หญิงมีกี่คน
ตอนปีสี่เหลือประมาณ9 คน
9 คนผู้หญิง9 คน มีผู้ชายกี่คน
ผู้ชาย31
ในผู้หญิง9 คนเนี่ยเพื่อนของปอเนี่ยคืออยู่ก่อนแต่งหรือว่าเสียตัวแล้วอะไรต่างเนี่ยสักกี่คน
ปอคิดว่าน่าจะประมาณ7 คน
7 คน2 คนที่ไม่เสียเนี่ยเพราะเขาไม่สวยอ่ะ
ไม่ใช่ค่ะปอคิดว่าเขาน่าจะเป็นการโฟกัสกับการเรียน
ให้แสดงว่า7 คนนี่7
มากกว่ากัน
คนไม่โฟกัสการเรียนเลยเหรอ
ก็โฟกัสค่ะแต่ว่าสองคนนั้นอาจจะโฟกัสหลักๆไปเลย7 คนอาจจะมีการใช้ชีวิตร่วมด้วยการเรียนร่วมด้วยให้มัน balance กันค่ะ
ตอนเรียนเนี่ยส่วนใหญ่อยู่หอไหม
อยู่ค่ะอยู่
อยู่หอปอก็อยู่หอ
ใช่ค่ะ
มีใครอยู่เป็นเพื่อนที่หอ
อยู่คนเดียวค่ะ
อยู่คนเดียว
ใช่ค่ะ
และนอนคนเดียวตลอดทุกคืน
ใช่ค่ะ
อ้าวแล้วแฟนอ่ะ
ถึงแม้จะมีแฟนตอนเรียนแต่ว่าไปหากันค่ะแต่ว่าไม่นอนค้างคืน
อ้าวแล้วจะไปมี SEX ที่ไหน
ก็ตอนเย็นกินข้าวกันเสร็จแล้วมีแล้วก็อาจจะแยกย้ายกันหอใครหอมันค่ะ
อ้าวแล้วไปมี SEX ยังไงหอใครของมันไม่เข้าใจ
สมมติตอนเย็นเรากินข้าวด้วยกันใช่ไหมคะ
อ่า
แล้วเราก็จะมีช่วงเวลาก่อนที่จะเข้านอนเราก็จะอยู่ด้วยกันหอเราจะอยู่ใกล้กันค่ะ
อ๋อ
ไม่ได้ไกลกัน
ก็ขึ้นไปหอใคร เราจะไปหอผู้ชายหรือผู้ชายจะมาหอเรา
ส่วนมากแฟนจะมาหาค่ะเพราะว่าแฟนอยู่กับเมด
แฟนจะมาหา แต่เราอยู่คนเดียว
ใช่ค่ะ
อ๋อมาต้องอย่างนั้นแน่เนาะแล้วเคยถามเพื่อนเนี่ย 7-8 คนไหมว่าเฮ้ยเธอคบกันกับแฟนอย่างนี้แล้วเวลามี SEX เนี่ยจะไปที่ไหนอย่างไรเคยคุยไหม
ส่วนมากก็จะเป็นหอเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าก็อยู่หอกันซะส่วนใหญ่
เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าพูดว่าชีวิตเด็กหอเนี่ยส่วนใหญ่จะหอรวมหรือหอแยก
หอรวมค่ะ
แล้วมีไหมที่อยู่กันแบบทั้งคู่เลยเรียนไปด้วยอยู่ด้วยกันด้วยอะไรต่างๆเหล่านี้มีไหม
มีค่ะ
ก็รักกันจริงเนาะ
ค่ะเขาก็ช่วยกันทุกอย่างช่วยเรียนช่วยหารค่าใช้จ่าย
ซึ่งตรงนี้พ่อแม่ส่วนใหญ่จะรู้ไหม
มีทั้งรู้แล้วก็ไม่รู้ค่ะเรื่องแบบนี้
ที่รู้นี่พ่อแม่รับได้
ใช่ค่ะ
เนะ
ค่ะ
สมัยเนะเรียนนี่ก็คงห่างทางโน้นเยอะนะ
ค่ะไม่ได้อยู่ที่หอค่ะอยู่กับที่บ้าน
อยู่ที่บ้านก็แสดงว่าโอ้โหพออยู่ที่บ้านในเรื่องของผู้ชายจะลวนลามแต่เนื้อต้องตัวยากมาก
ก็มีค่ะที่แบบพยายามจะเข้ามาหาแต่เราก็ต้องโปรเทคตัวเองด้วยค่ะก็สมัยก่อนเนื้อหอมนะคะอาจารย์
จริงเหรอ ตอนนี้ไม่หอม
อาจจะต้องขอดม
<laughs> ตอนนี้ไม่หอมแล้วค่ะ
แล้วเหรอ
สมัยก่อนตอนสมัยวัยรุ่นก็แน่นอนก็ต้องมีคนเข้ามาจีบแล้วก็พยายามที่จะพูดคุยแล้วก็มีบ้างแบบพยายามจะมาจับมือหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราก็ต้องการที่คือเป็นคนที่ไม่ได้อยู่กับพ่อก็เลยแบบการสัมผัสกับผู้ชายอ่ะเราค่อนข้างระวัง
และตอน เปิดใจกับแฟนคนปัจจุบันเนี่ยที่แต่งงานแล้วเนี่ยได้ก่อนแต่งหรือแต่งก่อนได้
ค่ะ แต่งก่อนได้ค่ะ
จริงเหรอ
ค่ะอาจารย์
โอ้โห นี่วัยกลางอย่างนี้นะหญิงฟังทั้งสองคนแล้ว
ค่ะ
หญิงก็ต้องมากละอายุมากกว่าสองคนนี้แน่นอนละ
ใช่ค่ะ
ลองคิดเชื่อเป็นยังไงมันโลกมันเปลี่ยนเร็วไหม
จริงๆแล้วมุมมองของตัวเองเปลี่ยนเร็วค่ะแต่สุดท้ายแล้วอะถึงแม้ว่าโลกจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงอะก็ขึ้นอยู่กับวิถีของแต่ละคนที่จะพึงปฏิบัติว่าจะอยู่ก่อนแต่งหรือแต่งก่อนอยู่เพราะฉะนั้นทุกวันนี้มันไม่มีอะไรที่จะมาบอกว่าอันนั้นดีอันนี้ใช่อันนี้ไม่ดีอันนี้ไม่ใช่เพราะฉะนั้นนะคะก็ขึ้นอยู่กับวิธีคิดของแต่ละคนแล้วก็ส่วนใหญ่ก็น่าจะเกิดจากครอบครัวด้วยแหละค่ะที่อย่างพี่เนะเนะอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นว่าเขาอยู่ที่บ้าน
อือฮึ
กับที่บ้าน โอกาสที่จะได้เจอคนอื่นหรือโอกาสที่จะอยู่นอกสายตาผู้ปกครองก็อาจจะน้อยน้อยกว่าอะไรเงี้ยค่ะก็เลยอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ค่ะ
มาถึงคำถามสุดท้ายครับท่านผู้ชมครับตั้งใจฟังดีๆแล้วถ้าเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้มันก็มีอยู่ตลอดล่ะดูซิว่า3คนแขกรับเชิญของเราเนี่ย เขาคิดอย่างไร และเขาปฏิบัติอย่างไรวันนี้เขาไม่โกหกแล้วครับปอเคยดูหนังโป๊ไหม
เคยค่ะ
เคยและปัจจุบันยังดูอยู่ไหม
ไม่ได้ดูแล้วค่ะ
เพราะอะไร
มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ต้องดูประจำทุกวัน
เนาะแล้วดูตอนแรกเนี่ยเกิดจากการที่อยากรู้หรือบังเอิญหรือเพื่อนบอกหรืออะไรครั้งแรกเลยที่ดูหนังโป๊
ครั้งแรกคืออยากรู้ค่ะว่ามันเป็นยังไง
แต่พอดูแล้ว
ดูแล้วมันก็ไม่ได้อะไรไม่ได้รู้สึกอะไร
ตอนนั้นเรามี SEX หรือยัง
ตอนนั้นยังไม่มีค่ะ
ยังไม่มีแล้วดูก็ไม่รู้สึกอะไร
ไม่รู้สึกอะไร
มันมีส่วนที่จะบอกให้เราลองทำเหมือนในหนัง X ในหนังโป๊ไหมคิดไหม
ไม่เคยคิดเลยค่ะ
เพราะอะไรตรงเนี้ย
มันรู้สึกว่ามันก็เป็นแค่หนังที่มีคนแสดงให้เราดู
ไม่ใช่เรื่องจริง
มันเป็นเรื่องที่เขาจัดขึ้นมาให้เราได้ดูอะค่ะ
แล้วจากการที่ดูครั้งนั้นแล้วก็คงไม่ใช่ดูครั้งเดียวละ ดูมาอะไรต่างๆบ้างแล้วเนี่ยไอตอนเรามี SEX จริงๆเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกับหนังที่เราดูแล้วมันเป็นยังไง
ก็ยังไม่รู้สึกอะไรเหมือนเดิมค่ะ
เหรอ
ใช่ค่ะ
มีการเลียนแบบมีการอะไรไหม
ไม่มีเลยค่ะ
ตามธรรมชาติของเราเอง
ใช่
ตามธรรมชาติหรือตามความต้องการ
ตาม feel ตอนนั้นละค่ะ
ตาม feel ตรงนั้นนะครับ
นี่ตาม feel วัยรุ่นด้วย
เนี่ยเกิดมาเนี่ยเคยดูหนังโป๊ไหม
เคยค่ะ
ดูเพราะไม่ใช่ว่าเคยเป็นคนตัดต่อ วิดีโออะไรต่างไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
ดูครั้งแรกเมื่อไหร่อายุ
สักประมาณมัธยมมีเป็นลูกพี่ลูกน้องที่เป็นผู้ชายแล้วเขาก็ชวนเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาดูแล้วนั้นเราก็ไปเล่นเราก็เห็นเท่านั้นเองค่ะ
แล้วแอบดูสิ
ก็นั่งดูด้วย
นั่งดูด้วยเลยเหรอ
<laughs> ไม่ใช่ค่ะคือก็มาดูว่ามันคืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือ
แล้วดูตอนนั้นรู้สึกยังไง
ก็รู้สึกแบบคือตื่นตาตื่นใจค่ะบอกว่าแบบ มันเหมือนกับว่าตอนนั้นเราเรียนวิชาสุขศึกษาด้วยสมัยนั้นทำให้เรารู้สึกว่าเราได้ก็ดูแล้วก็พิจารณาแล้วก็วิเคราะห์แล้วก็ไป
ให้มันมีเวลาพิจารณาเวลาวิเคราะห์มันนานขนาดนั้นเชียวเหรอ
คืออารมณ์ตอนนั้นเขาไม่ได้ดูในที่เขาเรียกว่าเป็นห้องหรือเป็นที่ลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนแบบสมัยก่อนบ้านต่างจังหวัดก็จะกลางบ้านประตูอะไรเงี้ยคือมันก็เปิดมันก็จะมองเห็นงานก็คือทุกคนก็เหมือนดูดูเล่นๆอะไรเงี้ยค่ะไม่ได้ดูจริงจังค่ะ
พอดูตรงนั้นแล้วคิดว่าเอ้ย มันไอ้ที่บอกว่าวิเคราะห์นะไอ้ตรงนี้มันเป็นต้นเหตุของการ อาชญากรรมการฆ่าข่มขืนการล่วงละเมิดทางเพศคิดไหม
อืม หนูว่ามีส่วนค่ะมีส่วนยิ่งปัจจุบันตอนเนี้ยค่ะคือเข้าถึงสื่อได้ง่ายแล้วเรามานึกถึงตอนที่เราสมัยเด็กๆอะค่ะพอเราได้เรียนศึกษาหรืออะไรมากขึ้นหรือแม้แต่ผู้ปกครองหรือใครที่บ้านดูแล้วเราพอได้เห็นตรงเนี้ยค่ะมีความรู้สึกว่าเราอยากเข้าไปดูต่อพอไปดูต่อเรื่อยๆมันเกิดการเลียนแบบ ค่ะ
เลียนแบบอ่ะสาวโสดอย่างหญิงเคยดูหนังโป๊ไหม
ไม่เคยค่ะ
เฮ้ยไม่เชื่อเนี่ย
จริงๆค่ะ
เชื่อไหมเนเชื่อไหม
อืมไม่ค่อยอยากเชื่อมากนัก
ปอเชื่อไหมว่ามีคนเนี่ยไม่ดูหนังโป๊เลยไม่เคยดูเลย สักครั้งหนึ่งก็ไม่เคยดู
ไม่ค่อยนะคะ
ไม่ใช่ไม่มีใครเชื่อเลยยิ่งผมนี่ 100% เลยไม่เชื่อมันอาจจะเปิดแวบๆเห็นอะไรเงี้ยก็แล้วแต่
ไม่เคย อะอย่างนี้ค่ะถ้าเกิดท่านถามว่าเคยดูไหมไม่เคยดูแต่เคยมีคลิปแบบคนส่งมาอะไรเงี้ยก็มีบ้างแต่ก็ไม่
ชำเลือง เฮ้ยใครวะกล้าส่งคลิปให้เธอ
ก็มีค่ะสมมติคลิปเป็นข่าวอะไรอย่างเงี้ยก็มีค่ะอันนี้ก็คือเห็นบ้างแต่ถามว่าเคยดูไหมไม่เคยอันนี้ไม่เคยจริงๆค่ะแต่เคยเห็นคลิปที่ประเภทแบบนั้นไหมก็เคยค่ะ
แบบไหนแบบนั้น
ส่วนใหญ่ก็เป็นคลิปเป็นข่าว
และทำไมเป็นเพราะอะไรรักนวลสงวนตัวหรือคิดว่านั้นมันลามกจกกระเปรต
มันอาจจะด้วยนิสัยของตัวเองค่ะไม่ได้ชอบเรื่องแบบนี้เวลาไม่ชอบก็ไม่แสวงหาไม่ดู
อ๋อ มันไม่มีหลุดมาบ้างเลยเหรอ
ไม่มีค่ะก็ด้วย
เพื่อนกันที่คบกันนี่มีไหม
ส่วนใหญ่เพื่อนที่คบกันก็จะมี nature คล้ายๆกันเพราะฉะนั้นก็จะเป็นกลุ่มเพื่อนที่อาจจะไม่ได้ชอบแนวนี้ก็เลยไม่ได้ดู
แสดงว่าเพื่อนเนี่ยไม่มีเลยอย่างทงลงเขายังบอกว่า9คนเนี่ยเสียตัวไปแล้ว7คนหรือ8 คนเนี่ยนะนี่ไม่มีเลยเหรอ
ค่ะ ใช่ค่ะมันอาจจะวัยอาจจะห่างกันพอสมควรถ้าย้อนกลับไปสมัยหญิงเรียนปริญญาตรีเนี่ยก็20ปีที่แล้ว
อืม
ยุคนั้นก็อาจจะยังไม่ได้เท่ากับยุคนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่ในยุคนั้นอาจจะเป็นเรื่องแปลกสำหรับเรื่องแบบนี้แต่ถามว่ามีไหมเพื่อนต่างกลุ่มที่มีเพื่อนมีแฟนอยู่ด้วยกันมีค่ะแต่เป็นส่วนน้อยของห้องซึ่งถ้า
มีใช่ไหม ส่วนน้อยนี่สักเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์
หญิงว่าสัก10%ค่ะ
10% ก็ไม่น้อยนะ100คนมี10คน
ค่ะ
เพื่อนหนูก็มีนะคะสมัยนั้นเพื่อนทั้งหญิงหญิงชายชายแล้วก็ชายหญิงนี่คือมีครบหมดเลยค่ะ
ก็ห้องหนึ่งมัน
ไม่เป็นไรเรื่องหญิงหญิงชายชายเนี่ยท่านผู้ชมครับครั้งหน้าเราเจอกันแน่นะครับแต่ครั้งนี้เนี่ยก็คือหญิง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 ไม่เอา
ไม่มี
หญิงชาย
หญิงชายชายหญิงสุดท้ายจริงๆปอ
ค่ะ
การที่เราเสียตัวก่อนแต่งงานคิดมากไหม
สำหรับปอไม่มากละค่ะไม่คิดเลย
ปอเคยอันนี้ใช้คำว่าผ่านผู้ชายมากี่คนที่เคยคบกันเป็นแฟนนะ แล้วนับเฉพาะที่เสียตัว
5 คนค่ะ
5คนนะครับทางนี้เขาบอกไม่มีเลยเขาไม่รู้นะสักก็โกหกกันเป็นเรื่องนะ หรือกลัวจะสามีจะมาดูเทปชุดนี้แล้วก็เดี๋ยวถูกกัน
ค่ะ
การที่ปอเขาบอกว่า เขามี SEX มาแล้ว5คนแล้วก็คนนี้เป็นคนที่6
คนที่ห้าค่ะ
คนที่5อาจจะมี6 7 8ได้ไหม
มีได้ค่ะ
เพราะอะไร
หลักๆเลยมันคือการเรียนรู้ค่ะ ถ้าเราเรียนรู้กันต่อไปไม่ได้หรือว่าเรา ไปต่อกันไม่ถูก เรามาติดขัดกันตรงไหนแล้วเราแก้ไม่ได้เราก็ต้องหยุดเราก็ต้องแยกกัน
ท่านผู้ชมครับผมคงไม่ให้2คนสรุปหรือ3คนสรุปหรอกท่านผู้ชมสรุปกันแล้วกันว่าวิถีชีวิตของคนต่างเจนนะครับต่างวัยกันเราได้เห็นอะไร หลายคนถ้าอายุสัก70 80ก็บอกให้กำไร ได้รับรู้ต่างๆตรงนี้ หลายคนที่อาจจะเกิดมาใกล้ๆปอประมาณ20กว่าๆนิดๆก็เฮ้ยเราก็คงต้องเรียนรู้ต่อไป และคิดว่าต่อไปมันอาจจะเปิดกว้างมากกว่านี้หรือเปล่า ก็เป็นสิ่งที่ท้าทายครับ โลกเปลี่ยนตัวเราเองเปลี่ยนหรือเปล่าความคิดเปลี่ยนหรือไม่อย่างไรขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามมาโดยตลอดและเชื่อแน่ว่ารายการดีๆแบบนี้ที่ทำให้เราคิดของคนต่างวัย จะพยายามสรรหาเรื่องราวต่างๆและก็เชิญ แขกต่างๆเนี่ยมาพูดคุยกันขอบคุณทั้ง3ท่านครับสวัสดีครับ